สวัสดีครับผมทีมงานจาก Commy นะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับพบบ่อยเหลือเกินว่าตัดฟิล์มมาหมดแล้วครับ ฟิล์มเบี้ยวบ้างฟิล์มไม่ตรงบ้างครับฟิล์มตัดไปแล้วเกิดพวกรอยคราบดำๆติดออกมาครับแบบนี้นี่ ปัญหาเหล่านี้นะครับเกิดจากนี่นะครับลูกกลิ้งไม่ตรงกับปลอกรางข้างล่างเนี่ยครับแล้วปัญหาพวกนี้จะแก้ยังไงครับวันนี้ผมได้นำวิธีการปรับลูกกลิ้งเบื้องต้นมาฝากกันครับ ขั้นแรกง่ายๆครับดูตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าการติดตั้งเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่วางไว้แล้วมันจะมีบางตัวเนี่ยตัวนี้ที่มันจะไม่มีน็อต แล้วมันอาจจะเลื่อนได้ครับ เราก็ทำการดันคันโยกลงข้างล่างอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะเห็นตรงนี้ครับมันไม่ตรงกัน ผมก็จะใช้มือนะครับสองข้างนี้อันนี้จับไว้ที่ลูกกลิ้งด้านหน้าอันนี้จับด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะดันให้มันเข้ามานะครับออกแรงนิดนึงนะครับตัวนี้ ก็จะดันให้มันเข้าตรงนี้ครับ พอเราดันเรียบร้อยแล้วเราก็ยกขึ้น เสร็จเรียบร้อยครับ